ค่ะ
เชิญครับ
เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข6นะคะเชิญเลยค่ะ
แผ่นดินใดไม่มีวิถีชีวิต กล่อมเกลาจิต ประเพณีที่เหมาะสม ขนบธรรมเนียมแบบไทยไทยไม่นิยม ต้องขื่นขมหมองไหม้ไร้คุณธรรม วัฒนธรรมการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ ศิลปะดังแต่ครั้งไหนควรส่งเสริม ทั้งดนตรีศิลปินถิ่นไทยเดิม ช่วยเพิ่มเติมวัฒนธรรมนำชาติไทย ศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นรากเหง้าของคนไทยมาช้านานแต่ปัจจุบันนี้คนไทยกลับให้ความสำคัญกับนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆจนทำให้มอมเมาลุ่มหลงจนกาลเวลากำลังจะกลืนกินความเป็นชาติไทย ขอเชิญรับชมการแสดงของดาวและเดือนจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางณบัดนี้
หรือการเวลาจะทำลายทุกสิ่งทำลายงานศิลป์ทำลายวรรณกรรมทำลายอารยะทำลายวัฒนธรรม ทำลายแผ่นสาร แห่งบรรพชน หรือนี่คือกลยุทธ์ที่ทุกๆผู้คนเลวไหลลุ่มหลงในนวัตกรรมดวงตาดวงจิตบอดมิดมืดดำ ใครจะคอยสืบสานใครจะคอยศึกษาใครจะคอยฝึกฝนใครจะคอยสงสัยใครจะคอยสนับสนุนและคอยเป็นกำลังใจ
เป็นไงเพชรพลังงาน เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาด้วย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย มา MC ลูกมาเร็วๆเร็วๆ มีความรู้สึกว่าขนาดตัว MC กับดาวเดือนไม่สมดุลกัน
นี่แหละคือความสมดุล
มา MC ฝั่งพี่มา พี่รู้ว่าพี่วิวเขาอยากยืนใกล้เดือน แหมมีเขินพูดไม่ออก
ช่วยไม่ช่วยดูขนตาเดือนด้วยเด้งกว่าขนตาฉันอีกเนี่ย เป็นยังไงคะ เดี๋ยวขอเวลาหายใจสักครู่
น้องยังเหนื่อยอยู่
เอาไงโอเค
ครับก็รู้สึกทำสิ่งที่ดีที่สุดไปแล้วครับ ดีใจครับ
ถามน้องผู้หญิงค่ะ
รู้สึก
ยังเหนื่อยอยู่ อ่ะ ถาม MC นะ คิดคำถามอยู่อ๋อไม่ใช่ เป็นไงบ้างโชว์วันนี้ของเพื่อน
ดีมากค่ะ เก่งแทบแย่จะล่วงไม่ล่วง
อ๋อ
เก่งแบบ
แล้วสำหรับตัว MC เองวันนี้รู้สึกเต็มที่ไหม
เต็มที่แล้วค่ะ วันนี้ไม่เป็นตัวของตัวเอง พยายามจะให้มันขลังให้มันแบบสื่อถึงวัฒนธรรมให้ดีที่สุดค่ะ
คำถามสุดท้ายมั่นใจปะ
สุดๆเลยค่ะ
ว้าว
กองเชียร์ก็สุดๆเหมือนกัน
เรามาถามน้องดาวดีกว่า
เรามาคุยกับดาวบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าท่าขึ้นนี่ยากมากใช่ไหมซ้อมหลายรอบเหมือนกัน
ก็จากที่แสดงวันนี้นะคะ ก็คุ้มที่สุดแล้วค่ะที่ได้ซ้อมมา ตั้งใจที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วที่เลือกการแสดงนี้นะคะ ก็บ่งบอกถึงวัฒนธรรมไทยอย่าง ที่สุดแล้วค่ะอย่างดีที่สุดแล้ว แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจทำอย่างดีที่สุดแล้วด้วยค่ะ
ครับ ก็อยากจะเมาส์นะตอนซ้อมอ่ะ
ว่า
เขาบอกบรรยากาศไม่ตึงเครียดอย่างนี้แบบฮา แบบจะขึ้นไม่ขึ้นวะจะขึ้นไม่ขึ้นวะจะขึ้นไม่ขึ้นจะหล่นไม่หล่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าแกมันลุ้นนะ
จริง
การที่เราจะปีนขึ้นไปบนตัวแล้วจะดูขาลำขาของเดือนสิ แล้วดูไหล่ดูแขน
จะขอบอกว่ามาสวีทุกวันนะจ๊ะมาแอบดูนางทุกวันใต้ตึกพยาบาล
นี่บอกต้องบอกว่าเป็นที่ในหลักสูตรด้วยก็ไปดูตอนขึ้นตอนที่ยังขึ้นไม่ได้อ่ะ
ใช่ปะ ไม่เหมาะเจ๊ไม่บอกเลยหลักสูตรเนี้ย
คือแบบ อ้าว หมายความว่าอย่างไร
ยังสวยไม่พอจริงๆสู้ปีสองปีนี้ไม่ได้หรอกปีสอง
เออเดี๋ยวมันก็สวยไปเอง
cosmetic ปีนี้สวยกว่ารุ่นพี่จริงๆถูกปะ
นอกเรื่องแล้วโจ ไม่ได้เรื่องความสวยเรายอมกันไม่ได้เดี๋ยวให้น้องไปพักดีกว่าน้องเหนื่อยแล้ว
โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับช่วงนี้ขอเสียงปรบัมือด้วยค่ะ
ขอบคุณคร บ